เขาเรียกว่าผีน้อยแห่งฤดูใบไม้ผลิ มันจะมีท่าเต้นกระเดวกระเดวเนี่ยเขาเรียกว่าโนเรตาริแล้วก็โซเรตาริ เวลามันโผล่ขึ้นมาเขาบอกว่าถ้าเจอให้รีบหยิบถ้าไม่หยิบตอนนี้คุณจะเจอเหมือนทีปีหน้า
โอเคทุกคน วันนี้เรามาเปิดกันตรงหน้าตู้ปลาไหลของร้าน Kensaku เพราะว่าพี่อ๊อฟเขาบอกว่าวัตถุดิบที่เราเอามาใน Sauce ใต้สมุทรใน EP นี้เนาะมันจะเกี่ยวข้องกับตู้นี้แหละแต่เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปเห็นพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นตัวอะไรกันปะ ลุย สวัสดีครับพี่อ๊อฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นตัว <laughs> แค่นี้เองเหรอพี่
ใช่
กล้องเห็นไหมนะ ถ้วยเล็กๆแค่นี้เองนี่คืออะไรอ่ะพี่ปลาหมึกเหรอหรือว่าไง
ไม่ลอดช่องสิงคโปร์ครับ อันนี้คือลูกปลาไหลอานาโงะ
ก็คือลูกของไอ้ตัวในตู้นั้น
นะครับ ไม่ใช่อันนั้นอูนางิ
อุนางิอันนั้นก็คือ
อานาโงะคือปลาไหลทะเลที่อยู่ในน้ำทะเลตลอดชีวิตก็คือเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าอูนางิคือปลาไหลที่วัยเด็กเกิดในทะเล แล้วไปโตในน้ำจืดอานาโงะคือปลาไหลทะเลที่เกิดในทะเลโตในทะเล
ซึ่งคนนี้
เป็นลูกปลาไหลอานาโงะเราเรียกเขาว่าโนเรโซเรนะครับ โนเรโซเรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตำนานว่าชื่อนี้มันมาได้ยังไงหลายอย่างนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะจับตัวนี้ได้ในช่วงที่เขาไปจับลูกปลาอิวาชิชิราสึชิราสึก็คือลูกปลาอิวาชิหรือลูกปลาซาดีนตัวเล็กๆเวลาเขาจะจับเขาจะเอา ตะข่ายอวนถี่นะครับแล้วก็ล้อมผิวน้ำล้อมผิวน้ำเราขึ้นมาปุ๊บชิราสึเนี่ยมันอ่อนแอขึ้นมาปุ๊บมันก็ตายเลย แต่ว่าในกองลูกปลาชิราสึเนี่ยมันจะมีอยู่บางอย่างเกิดขึ้นก็คือมันจะมีลูกปลาไหลตัวเนี้ยที่มันแข็งแรงกว่ามันจะดิ้นมุดมุดมุดจากกองลูกปลาแล้วก็มาดิ้นกระเดวกระเดวชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีท่าเต้นกระเดวกระเดวเนี่ยเขาเรียกว่าโนเรตาริแล้วก็โซเรตาริก็คือการกระเดวดิ้นอีกอันนึงก็จะบอกว่า อุปกรณ์ในการจับเนี่ยเขาเรียกโนเรนตะข่ายจับเนี่ยเขาเรียกโนเรนก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโนเรโซเร เจ้าโนเรโซเรเนี่ย เขาเรียกว่าผีน้อยแห่งฤดูใบไม้ผลิเพราะว่ามันจะโผล่มาแค่ประมาณสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่2ของเดือนมีนามันจะลอยมาตามน้ำเนี่ยครับแต่ว่ามันจะมาเหมือนกับสมมติมันฟักเดือนธันวาใช้เวลาเดือนหนึ่งลอยถึงเติบโตจนตัวใหญ่จนลอยถึงผิวน้ำเดือนมกราแล้วก็ลอยจากจุดเกิดมาถึง โคจิหรือช่วงที่จังหวัดที่ใกล้เคียงตรงนี้ประมาณเดือนมีนาแล้วหลังจากมีนาปุ๊บกระแสน้ำอาจจะพัดเข้าออกทะเลเปิดไปหรือตัวมันใหญ่ขึ้นจนมันจมลงสู่ข้างล่างเขาเลยบอกว่ามันเป็นผีน้อยก็คือเวลามันโผล่ขึ้นมาคนญี่ปุ่นที่เป็นสายของแปลกนะเขาบอกว่าถ้าเจอให้รีบหยิบเพราะว่าถ้าไม่หยิบตอนนี้คุณจะเจอเหมือนทีปีหน้า เขาจะเรียกว่าผีน้อยคือโผล่มา
ทีเดียวเลย
ทีเดียวแล้วก็หายไป
มันมีช่วงหนึ่งนะที่เป็นเรื่อง sensitive ว่าเฮ้ยไอ้พวกปลาตัวเล็กๆที่เรากินกันอะไรเงี้ยในข้าวต้มอะไรเงี้ย มันคือลูกปลาซึ่งบางคนบอกว่าไม่ควรกินนู่นนี่นั่นหรือนี่คือลูกปลาไหลเลยชัดๆข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงพี่อ๊อฟมันเราไม่ควรกินมันจริงๆไหมหรือว่าทำไมเขาถึงหยิบจับมันมากิน
ลูกปลาไหล คือทรัพยากรทางทะเลนะครับ ถ้าเราพูดอย่างตามความเป็นจริงนะถ้าเกิดว่ามีการถูกมาใช้ที่เกินไปไม่ว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็หมดไป เพียงแต่ตัวเล็กเนี่ยเวลาเราจะกินเนี่ยเราต้องกินหลายตัวมันก็แทนที่จะได้เติบโตให้มันตัวใหญ่แล้วเรากินตัวเดียวอิ่มแล้วก็ต้องกินหลายตัวมันก็เปลืองขึ้นญี่ปุ่นเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาจะมีเรื่องของสัมปทานในการจับปริมาณในการจับ
ซึ่งมาตรการเหล่านี้ที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ยมันคิด based on หรือบนพื้นฐานของการอนุรักษ์อยู่แล้ว
ใช่เขามีการศึกษาต้องอย่าลืมว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเมืองประมงเพราะเขาเป็นเกาะ เขาให้ความสนใจกับเรื่องของการประมงอันดับหนึ่งฉะนั้นงานศึกษาของเขาจะค่อนข้างดีฟมากประมงเขาจะไม่ใช่แค่เพาะพันธุ์อย่างเดียวเขาจะศึกษาการอพยพการเติบโตอาหารการกินสิ่งเหล่านี้เขาจะศึกษาหมดเพื่อที่จะบริหารทรัพยากรของเขาให้มันเกิดประโยชน์อย่างที่สุด
ผมถามอย่างนี้เมืองไทยมีโอกาสเจออะไรแบบนี้ไหมพี่
มีครับปลาไหลบ้านเราก็มีไม่ว่าจะเป็นปลาไหลทะเลพวกฮาโมะพวกอุซุโบะก็คือเท่าที่ตรงๆก็ปลายอดจาแล้วก็เป็นปลาไหลงูปลาไหลสวนมีหลายอย่างครับมันเป็นแพลงก์ตอนเล็กๆเหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นปลาไหลมอเล่ในวัยเด็กมันจะหัวเล็กๆแต่ตัวเป็นแบนใหญ่ๆตัวหนาแบบนี้เลยก็มีแต่ใสแบบมองทะลุได้
แล้วปกติเขากินกันยังไงพี่อย่างเงี้ย
ตัวนี้ใช่ไหมครับหลักๆก็คือกินดิบ
ดิบแบบซาชิมิเลย
ใช่หรือไปนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าสุกปุ๊บเนื้อมันจะนิ่ม เนื้อมันจะหลุดเป็นชิ้นๆถ้าตรงนี้มันจะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวจะมีความดึงๆนิดนึงตัวนี้กินง่ายๆปรุงง่ายๆเลย กินกับตัวปอนสึ แค่นั้นเลยเวลาสั่งมาญี่ปุ่นก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ครับ
นี่นะเราไม่ได้ไปแอบไปช้อนมาจากทะเลที่ไหน
ที่จะรู้ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงก็คือดูได้แค่ลูกตามันนะครับโอเคเดี๋ยวให้ น้องนิวปรุงให้ดู
ได้โหตัวนี้นะดูแบบมาเรียบๆแต่น่าสนใจนะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งสิ่งใหม่เหมือนกันที่เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติมันจะแบบเป็นยังไงไปในทิศทางไหน โอเคปะลุยเลย มาถึงเวลาที่เราจะชิมกันแล้วเมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้เห็นวิธีการทำไปแล้วยากมาก คีบใส่พอนสึ
จบ
จบ <laughs> ผมขอกินแบบเนื้ออย่างเดียวกับน้ำจิ้มไปก่อนเนาะแล้วค่อยผสมนะพี่โอเคโห
ได้ครับได้ ต้อง close up ความใส
เอา texture ก่อนนะแต่เหมือนวุ้นก็ไม่เชิงรู้แหละ เหมือน กินไข่แซลมอนคือพอกัดเข้าไปมันจะมีปึ๊บปึ๊บคือข้างนอกอะกรุบแล้วข้างในก็จะมีน้ำบางอย่าง ในตัวมันอะไหลออกมาผสมกับตัวพอนสึตอนแรกจะคิดว่าพอนสึจะทำให้เปรี้ยวเกินไปนะแต่รสชาติคือไม่ได้เปรี้ยวนะเค็มจะนำมาก่อนเหมือนรสชาติของกลิ่นทะเลอะแต่ texture คือแบบ มีความกรึบแล้วก็หายไปเลย
กัดไอ้ที่กรึบนั่นแหละคือก้าง
เอาเหรอ
ตอนเรากัดผ่านก้างเข้าไปมันก็จะแบบกรึบเล็กๆ
อ๋อ ตอนแรกเข้าใจว่าที่กรึบน่ะนึกว่าเป็นผิวภายนอกเหมือนเรากินปลาหมึกอะเนาะแต่พี่อ๊อฟบอกว่าที่กรึบเมื่อกี้คือก้างเลยคือตัวก้างที่มันเห็นเล็กๆในตัวแล้วก็พอปุ๊บหายไปเลยมาเดี๋ยวเราลองยีผสมใช้เท้าผสมพริกไปบ้าง นี่มาอีกหนึ่งตัว ชึบโหนี่ดูแบบน้ำยำนะจัดจ้าน พอใส่กับไชเท้าพริกเข้าไปเจอพอนสึดูดน้ำเข้าไปจะผมว่าใครที่ชอบสายแบบเปรี้ยวๆเค็มๆยำๆนิดๆเนี่ยโหจานนี้ก็ดีเลยอะ
ต้องบอกอย่างนี้ด้วยตัวมันเองอ่ะผิวมันลื่นตอนที่จุ่มทีแรกอ่ะปอนสึเลยไม่ติดแต่พอเราใช้เท้าอ่ะ ที่มันมีพริกเนี่ยคลุกไปปุ๊บใช้เท้าเนี่ยมันแอบซอฟซอสเข้ามาที่ตัวมันทำให้ซอสติดมากขึ้นแล้วเราจะได้รู้รสชาติมันมากขึ้น
ถ้าให้เจาะจงเนาะว่ารสชาติของตัวมันเพียวๆอ่ะเป็นยังไงอ่ะมันเป็นความเค็มแบบกลิ่นทะเลนิดๆเบาๆเลยอ่ะแล้วพอมาเจอกับพอนสึเจอกับไชเท้าพริกเข้าไปอ่ะที่มันเสริมรสชาตินี้เข้าไปเอาจริงๆกินคำแรกอ่ะน้ำลายแตก จานนี้ มีขายที่นี่แต่หลังจากที่ดูเสร็จมีไหมไม่รู้
ต้องลองถาม
ต้องถามทักไปถามในเพจเนาะผมว่าอันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่ถ้าใครมากับเพื่อนๆแล้วอยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะเริ่มต้นด้วยจานเนี้ย ไปต่อได้อีกยาวก็ยังไงฝาก Sauce ใต้สมุทรใน EP ต่อๆไปด้วยเนาะเราทำมาโหนี่น่าจะเกือบ10 EP แล้วมั้งพี่
<laughs> ใช่เยอะแล้ว
ซึ่งแบบเราก็พยายามจะรวบรวมของที่แบบแรๆแบบนี้หายากแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าเราอยาก educate เพิ่มเติมด้วยเนาะให้คนได้รู้จักกับเรื่องราวของท้องทะเลเรื่องราวของการประมงที่เผื่อจะเป็นเสียงเล็กๆในการยกระดับ วงการประมงเมืองไทยให้ไปไกลมากยิ่งขึ้นเนาะยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe ติดตาม Sauce ใต้สมุทรของเราด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากครับที่
ครับยินดีครับ
เอาของแปลกๆแบบนี้มาให้เราลองกันแน่นอนว่าอร่อยมากอยากจะบอกอีกทีว่าอร่อยมากดูจากสีหน้าก็น่าจะรู้ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ